สวัสดีครับ บิว-จักรพันธ์ พุทธาครับ ยิ้มครับ Accessory กระเป๋าตังค์โทรศัพท์ครับ ใน Google ล่าสุดเหรอ ทางไปสยามครับ เรื่องล่าสุด The Secret Life of Walter Mitty ครับ ฉายาที่คนอื่นเรียกเหรอบาบิวครับ อยากเป็นจิตแพทย์ครับ มันต้องดี ทูโซนของเคชีครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ ฟิตเนสมากกว่านี้ครับ Luxury ครับ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับแฟนๆชาวโว้กนะครับ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ปีหน้าก็จะเป็นปีกระต่ายแล้วก็ขอให้ทุกคนครับ มีความสดใสร่าเริงเหมือนกระต่ายนะครับ โดดเย้งๆๆแล้วก็ต้อนรับสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับ